โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ มัสสะธัมมะปริยายัตถะ โตตาตายมนันเต สักกจังธัมโมโสตโป เต ณ บัดนี้ จะได้พูด ธรรมะ เนื่องด้วย เทศกาล ปีใหม่พศใหม่ มาถึงเข้า ชีวิตของเราทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ผ่านอุปสรรค ปีเก่า มาแล้ว จนถึงพศใหม่ปีใหม่ศักราชใหม่ ความคิด ก็ให้เปลี่ยนใหม่ ตามพศด้วย คำพูดก็เปลี่ยนไปตามพศด้วย คิดใหม่ แล้วก็พูดใหม่ ทำใหม่ ตั้งใจใหม่ ตั้งใจในลักษณะอย่างไรบ้าง คำสอนของ พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนา วางวิธีการ ให้เราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ หรือพุทธบริษัททั้งหลาย ไว้ให้ทำความดี ในวิธีต่างๆหลายหลายวิธี ดังนั้นปีที่ผ่านมา ถ้าหากชาวพุทธทั้งหลาย หรือพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่ได้ทำความดีเต็มที่ ทำความดีในวิธีไหนบ้าง วิธีที่ พระพุทธเจ้าวางไว้ มีให้ทาน มีรักษาศีล มีสวดมนต์ แล้วก็นั่งภาวนา พิจารณาชีวิตของตัวเองที่ผ่านมา ว่า ได้ทำความชั่ว วิถีไหนบ้าง ได้ทำความดี วิธีไหนบ้าง เพราะคำสอน ของพระพุทธเจ้าพระองค์วางไว้ ให้เราทำตาม ดังนั้นเราได้ทำกี่อย่างปีที่แล้วมา ทานได้ทานขนาดไหน ศีลเคยรักษามากี่ครั้ง สวดมนต์นั่งภาวนาเคยมากี่ครั้ง ฉะนั้น ปีที่ผ่านมาเราก็คิดได้เองว่า เราทำความดีมากกว่าทำความชั่ว เพราะวิธีทำมันทำอยู่สามทาง ทางกาย และทางวาจา ตลอดถึงทางใจ อันนี้เป็นวิธีที่ ความดีจะเกิดขึ้น หรือความชั่วจะเกิดขึ้น จากการกระทำสามทางนี้ ฉะนั้นเราทั้งหลาย ปีเก่าผ่านมาแล้ว เราแก้ไม่ได้ ฉะนั้นพวกฉะนั้นเมื่อมาถึงพอต่อใหม่ ศักราชใหม่ ปีใหม่ เราก็คิดใหม่ จะไปทำใหม่ ตั้งใจใหม่ ว่า จะไปทำความดีเพิ่มให้ได้กว่าปีที่แล้ว โดยวิธีต่างๆ มีวิธีไหนบ้าง ให้ทาน ได้ไหม ปีใหม่ จึงมาทำอีก ทำครั้งเดียว ให้มันคุ้มทั้งปี นี่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเราทำทุกวันทุกวันเหมือนชีวิตเราผ่าน เราทานได้ทุกวัน เราก็คิดได้ว่า เราเสียสละได้บริจาคได้ แต่ถ้าหากเราทำ